สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel งานนี้เอาให้จบบัวขาว VS อี้หลง พร้อมรีแมตช์ภาค สาม ศึกสุดท้ายแห่งการสางแค้น ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ถึงเวลาสางแค้นหลังจากที่รอคอยมานานสำหรับศึกไตรภาคระหว่าง ดำดอตคอม บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยกับอี้หลงนักกังฟูเส้าหลินจากจีน หลังเจอกันมาแล้วสองครั้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ล่าสุดนักมวยทั้งคู่ได้เซ็นสัญญาที่จะชกกันเป็นครั้งที่สามอย่างเป็นทางการเรียบร้อย โดยมีกำหนดจะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งสามยกที่เมืองกวางโจวประเทศจีนในวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกแปด โดยไฟต์แรกที่เจอกันเมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าห้าแปด ที่เมืองจี้หยวนประเทศจีน ชัยชนะตกเป็นของยอดมวยชาวไทย หลังจากที่โชว์พลังกำปั้นและพลังเตะเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ แต่อย่างไรก็ตามหนล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าห้าเก้า ที่เมืองนานจิงประเทศจีน ซึ่งไฟนั้นบัวขาวเป็นฝ่ายเดินหน้าไล่ถลุงอี้หลง นักกังฟูเส้าหลินจากจีนทั้งสามยก แต่เมื่อรวมคะแนนกลับเป็นฝ่ายแพ้คะแนนอย่างน่าเหลือเชื่อ แน่นอนงานนี้สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆกำปั้นไม่เพียงแค่ชาวไทยเท่านั้น แต่รวมถึงแฟนชาวจีนที่ก็รับไม่ได้กับผลการตัดสินที่เหมือนกัน จนทำให้เกิดกระแสอยากให้มีไฟตัดสินกันอีกครั้ง จนสุดท้ายวันนี้ก็เกิดขึ้นจริงๆ เราต้องคอยติดตามชมกันดูนะครับว่าคู่นี้ตึกไตรภาคครั้งที่สามจะเป็นยังไง บัวขาวจะย้ำแค้นได้หรือไม่ ขอติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ